จะแยกหามาลูกแต่ถ้าหนูจะเอาแช่ก็ต้องมีลังโฟมมาด้วย เพราะพี่หนึ่งถึงจะแพ็คให้แล้วหนูมีลังโฟมมาก็ใส่น้ำแข็งไปแพ็คเหมือนจัดส่งออนไลน์อ่ะ
เดี๋ยวเราเปิดมันด้วยเมนูแรกกันเลยเจ๊หนึ่ง
ฮะ สามทุ่มครึ่งลูกประมาณนี้
นี่ เมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
ไข่แมงดาจ้า
อ่า
แต่กล้องก็ตามจังเลยนะ เซตนี้รวมเป็น เก้าร้อยหกร้อยอันนี้
อันนี้ยังไม่ได้เหรอแม่เข้ามาตั้งนานนะที่ทำข้าวมินเขาอ่ะ
ก็ยังอันนี้ยังไม่เสร็จเลยแป๊บนึง
ข้าวมินเขายังใช้ ตายแล้ว ขอบคุณนะครับ อืม ไม่หั่นเลยแม่
นี่
ตัวไม่ใหญ่มากเนาะ
ใช่ค่ะ มีหมึกไข่มีกั้งสุกนะแล้วก็ปูม้าสด
โอ้โห
ขายไหม ไม่เอาหรอก เออหลายใจนะเรา หลายค่ะกับเมนูปูม้าสดนะคะกั้งสุกนะคะหมึกไข่ไข่ปลาจ้า
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราขอถ่ายก่อน จ้า
เมนูต่อไปนะคะกับปูม้าสดแซลมอนข้าวโพดไหลบัว อันนี้ไม่ล้างใช่ แต่ก็ขายดีอยู่นะ เรียบร้อยจ้ากับปูม้าแซลมอนโคตรไหลบัว
อืม
ห้าสิบสี่ลูกสี่ร้อย บินอยู่ที่แม่เนี่ย เออ ปูม้าสดกุ้งสดแซลมอน
มาต่อเลยเจ๊หนึ่ง
กุ้งสด
ปูม้าไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็กุ้งสด
เนื้อแน่นๆใสๆ ปูม้าสดกุ้งสดแซลมอนจ้า
ขอแซลมอนหน่อย
ถูกแซลมอนหน่อยปูแพ็คพริกมา
เหมือนจะรู้เลย เรียบร้อยครับเจ๊หนึ่ง อ่า สำหรับเมนูนี้นะครับเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่หอยแครงกุ้งสุกบวกไข่แดงจ้า
ถือว่าเป็นเมนูสุกใช่ไหมครับเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะรวมสุก
ใครไม่ทานดิบไม่ทานสด แจ้งแม่ค้าได้เลย แต่อย่าสั่งยำรวมทะเลมานะครับ
ทะเลมีสิบสามอย่างให้สิบสิบอย่างนะคะ
ไหวไหม <laughs> ไปโอกาสหน้ากันเลยจ้ะ มันมีบินดองอยู่ โทษทีนะครับ
กุ้งสุกนะคะ บวกหมึกไข่ไข่แดงแล้วก็ไข่ปู หมึกไข่ กุ้งสุก
รวบเข้าไป
ไข่ปู ต่อด้วยไข่แดงเค็มค่ะ
ไข่แดงเค็มเราก็นึ่งมาหมดแล้วนะเจ๊หนึ่งนะ นี่ ขอปูม้าหน่อยครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ
กับเมนูปูม้าสุกกุ้งสุกไข่แดงไข่ปูหมึกไข่ค่ะ เล็กเล็กกว่านั้น
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยกันนะครับ
ไซส์กลาง
กับเมนูต่อไปนะจ๊ะ แซลมอนไข่ปลาหมูยอ เปิดด้วยหมูยอนะครับ ใกล้ไฟหน่อยไหม ไข่ปลาเรียวกิวหรือไข่ปลาเรียวเซียวนะจ๊ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ จด
เอาไปเลยลูก
กันน้องด้านข้างให้เลยนะจ๊ะ
จ่ายตังค์อยากจ่ายตังค์
หมูยอ ไข่ปลาริวกิว แซลมอนนะครับ เมนูนี้นะ สั่งตามกันได้นะจ๊ะ ตัวยั่วเลยเจ๊หนึ่ง เอาไข่ปลาหน่อยครับผม นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อไปจ้า
ฟู้ดผลไม้รวม
นี่ จากภูเก็ตเลยนะ ภูเก็ตส่งเข้าประกวดเมนูนี้นะครับ พี่เขาบอกว่าต้องมาแวะเลยนะครับ นี่ร้านเจ๊หนึ่ง
เรียบร้อยจ้า
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ นี่พี่ชายนี่ ขอบคุณครับ ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่แวะมานะ ร้านเจ๊หนึ่งก็ห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณสี่กิโลได้นะครับเจ๊หนึ่ง นี่ยั่วๆเลยเจ๊หนึ่ง จ้า เมนูต่อไปจะเป็นชุดเล็กนะครับ กุ้งสุก ไข่แดงเค็มนะครับ เมนูนี้ เมนูนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เรียบร้อยจ้า
นี่ก็ นี่ปูม้า สามไข่บวกปูม้าบวกแซลมอนแล้วก็บวกกุ้งสดนะคะ
โอ้โหเจ๊หนึ่งให้ดูหน่อย
เนื้อใส่กิ๊ก
ปูม้ากับไซส์เบลเลอร์เลย
บวก กุ้งสดก็ตัวใหญ่ ลูกค้ารบกวนจดเมนูด้านนี้เลยจ้ะรอสามสิบนาทีนะคะ
ประมาณสามสิบนาทีเขียนเบอร์โทรไว้ก่อนได้เลยครับ เดี๋ยวให้น้องโทรไปนะครับ
เห็นดูให้นะหนึ่งหน่อยเด้อ
ไม่นานนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงเอง นี่
เรียบร้อยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวโทรตามจ้ะเสร็จแล้วโทรตามค่ะ ไปเดินซื้ออะไรก่อน
ไปเดี๋ยวซื้อสวยก่อนจ้ะ จ้า เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับกับยำสี่ไข่ผลไม้รวมนะครับ
เนี่ย จ่ายตังค์แล้ว ช้อนกี่ชุดถามพี่เขาเลยลูก หกเจ็ดใช่ไหม
ใช่
ของใครของหนูหกเจ็ดอันนี้หกหกเนี่ยหกหกอยู่เนี่ยลูก
ค่าน้ำแข็ง
ร้อยแปดสิบ
ไข่แรกนะครับหมึกไข่ ไข่ปูจ้ะ ตอนนี้ทำคิวที่หกสิบเจ็ดนะจ๊ะ
ไม่รับ ไม่รับไข่ปูแล้วนะลูก
ไม่รับไข่ปูนะลูก ไข่ปูไม่หมด เอ้ยไม่พอแล้วลูก
ไม่รับไข่ปูแล้วนะ สี่ไข่อะไรที่มีไข่ปูตัดไข่ปูออกลูกค้าบอกลูกค้า ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นะน่ากินไหมล่ะ มันนิ่มมันไม่แข็งเปลือกมันอะ ดูคลิปทุกวันเลย
เจอเจอคนลงเฟซ
อ๋อ อ๋อ ครูไปดูคลิปหนูยิ่งอยากครูแกะไอเนี่ยมังคุดอะเริ่มแบบว่าแบบมันมันยังสุกไม่เต็มที่อะ แบบว่าเริ่มนะเออ ใช่เอามาใส่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แบบเนื้อกรอบแบบนั้นนะแบบเอาเริ่มสุกแบบ ห่ามๆหน่อยอะ เป็นยำหมูยอกระท้อนนะคะ เราอยากใส่อะไรก็ได้เนาะถ้าคนไม่ใส่ก็กระท้อนอย่างเดียวเนาะ อะไรลูก สองเผ็ดเลยนะโอเค
ดับเบิลเห็ดอ่ะ กระท้อนหมูยอ
กระท้อนหมูยอปลาร้านัวๆกระท้อนจริงๆก็เข้าได้หลายอย่างนะคะกุ้งสุกอย่างนี้ปูม้ากั้งสุกปูสุกนะคะปูสด กุ้งสดลูกค้าก็มีใส่เนาะแซลมอนอะไรก็ได้เนาะบางทีบางคนก็แล้วแต่ชอบทานอ่ะ เราเข้าได้หมด หอมจังเลย
ให้ดูหน่อย
อืม พร้อมหมูยอนี่ไงฉ่ำๆเลยลูก
ถ่ายให้ให้ให้น้อง
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู อ่ะ เอ้ยใกล้ๆเลยเออ นี่ฉ่ำๆเนื้อเยอะลูกหนึ่งหกขีดนะลูก
เปรี้ยวปาก ขึ้นมาถ่ายนี่ได้นะขึ้นมาถ่ายไหม ปัดป้ายมาได้ปัดป้ายมาได้ ปัดป้ายมาเลย
โอเค
โอ้
งั้นก็กำลังร้อนเลยนะเราวิชา <laughs> กุ่นๆนี่เลยลูกอ่ะกระท้อนหมูยอจ้านี่ฉ่ำๆเลย
อันนี้คือ ร้อนหมูยอ
เรียบร้อยจ้านี่
น่ากินมาก ดูสิ
น่าทานเลย
ยั่วๆเลย
จ้า
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยเจ๊หนึ่ง
ลาบหมึกไข่พิเศษ สามร้อยห้าสิบ
ไข่แน่นๆเลย โอ้
หนูมาพักที่ไหนกันลูก นี่นี่อ่าลอง เยิ้มๆดูมานานต้องจัดสักหน่อย
แล้วก็ต่อด้วยกุ้งสดอันนี้กุ้งสดนะ โอ้โห ดูสิเดี๋ยว ข้าวเหนียวเนาะ
เรียบร้อยจ้ะ ไก่ทอดหนังไก่ทอดอ่ะกับข้าวเหนียว
เหนียวไก่ทอด <laughs> คือกันเลยเข้ากันเลย
อืมเนี่ยนะเออเลยข้าวเหนียวพร้อมหนังไก่ทอดจัดจุกไปเลย
ครับสำหรับคลิปนี้บายบายจ้านี่ยั่วๆเลย
จ้า โอเค
ไม่สะดวกมาหน้าร้านเรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็นรีวิวเพียบสนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง